เข้าสู่ Channel Upper 2T ครับ วันนี้เรามาดูอัปเดตการแต่ง NSR ครับผม ก่อนอื่นเลยก็ชิวหน้าครับ แต่ผมมาพ่นให้เป็นสีดำใหม่
Nope.
แล้วปากกาเขียนยางครับ แต่ตอนนี้ยางหน้าแบนไปแล้ว เดี๋ยวค่อยหางบแล้วไปเปลี่ยนใหม่ แค่นี้เปลี่ยนแปลงไม่มาก ท่อก็ PDK ด้านหลังก็เหมือนกันครับ ใส่ปากกาเขียนยางเข้าไป นี่ก็กันรอยครับ กันรอยคาร์บอน ของอะไรไม่รู้ลืม แล้วกันลื่นของ R15 ตัวแรกครับ เอามา modify ใส่ครับ โดยรวมก็มีแค่นี้ครับ ไม่มีอะไรมาก โดยรวมก็มีแค่นี้ครับผม
One, two, three, come on!
Come on, come on.